สาวลาวเกี่ยวเขา ไม่ได้ผู้ใดใจดีก็ได้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยอีกหรือว่าฝั่งลาวก็ มาเกี่ยวเขาซอยน้องสาวเพิ่นเด้อ
เกี่ยวมันบ่เข้า
เกี่ยวเขา
เออ
มือตำอิดก็จังสีละ
ใส่เกี่ยวบอกบ่ได้ ใส่
พระเจ้านี่ มักยาวกว่านี้อีกกว่านึง
นี่
อืมลดลงเอ็ดน้ำต่ำกว่านึง
นี่
อืม น้องสาวเพิ่นก็ดดเนาะบ่ได้เกี่ยวเขาเนาะหากะ หากะเกี่ยวปีนี้เนาะ เพิ่นก็เดินทางไปตลอดกราบสบายดีสวัสดีเด้อพี่ๆน้องๆสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเนาะเข้าสู่ช่อง อ่า นูนาเนาะ มื้อนี้สาวนูนาสิพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ อ่ากันนะ อ่าวิถีชีวิตเนาะของ เขตชนบทเนาะพี่ๆน้องๆ ชีวิตชาวไร่ชาวนาจังซี่ล่ะพี่น้องหลังสู่ฟ้านาสู่ดินเนาะ แดดฮ้อนเมี่ยงเมี่ยงกะต้องได้มาเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่เด้ <laughs> มันเป็นหน้าที่เป็นเวียกเป็นงานเนาะ อ่าที่เราต้องได้เฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้ได้เพื่อท้องเพื่อใสเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปหับเบิ่งหับชมภาพบรรยากาศเนาะ อ่า อยากฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิปเด้อพี่ๆน้องๆ พอได้มีคลิปใหม่มาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมตลอดเนาะ ไปรับเบิ่งรับชมกันเลยภาพบรรยากาศสาวลาวเกี่ยวข้าวพี่น้อง มือทำอิฐเนาะของการเกี่ยวข้าว แรกเนาะมือแรกมือทำอิฐเนาะของการเกี่ยวข้าวเนาะพี่ๆน้องๆ ลงก็อยากที่สวยๆแน่เนาะเพราะว่าเส้นทางมามันยากแน่น้ำมันก็บ่ทันได้บกเนาะ ถ้ากระสุกรถพี่น้อง คิดว่าสิได้เอารถเข้ามา หน้าเนาะสุดท้ายก็ โมกะเนาะเอาเข้ามาบ่ได้เนาะ เพราะว่า ทางมันยากเนาะ แดดร้อนจังซี่นี่สิบ่พากันหาเลาะสวนห่มบ่ มาเกี่ยวเขามือแรกเนาะสองคนกับน้องสาว มาลงมือเกี่ยวเขางามบ่พี่น้องเขางามบ่งามแห้งเนาะเขาน้องสาว
สาวลาวจังได๋แม่เฒ่า
แดดร้อนแห้งพี่น้อง
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเกี่ยวข้าว
เก็บภาพเนาะเก็บภาพสาวลาวเกี่ยวเขาเขียดไต่ของลาวเนาะ
พี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้อง
เอฟ ซี ท่านใดเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะสนใจ สนใจสาวลาวกะติดต่อมาได้เด้อมาแก้วขาวซอยเนาะเพิ่นว่าอยากได้ เอฟ ซี มาแก้วขาวซอย มาแก้วขาวซอยสาวลาวเกี่ยวผู้เดียวอยู่หน้าทงบักกวางได้ทงหน้าเพิ่นกะมือแรกเนาะแก้วขาวมือแรกเนาะมือทำอิฐของการแก้วขาวของการลงมือแก้วขาวเนาะแต่บ่ได้หลายดอกพี่น้องเพราะว่ามาสวยแน่ลงแก้วขาวกะสิบโมงเนาะสิบสิบโมงครึ่งอย่างนั้นเส้นทางมาเนาะ แม่ครัวนี่ยังนี่หนูมื้อนี้นี่
ต้มผัก
ต้มผักบ่
ลวกผัก
ลวกผักผักอีเหรอโอ้คักเว้ยอาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สุปผัก สุปผักมากินนำกันเด้อ
มาโลด
แม่เฒ่าใหญ่เพิ่นเนาะ โอ้ มีสุปผักแล้วก็มี สิป่นกุ้งแน่บ่ มีแต่ของแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้อาหารบ้านนาเนาะ แม่ครัวเนาะ
สบายดี
เออหน้ากะสิหวานๆแน่เนาะแม่ครัวนี่อาหารมื้อนี้แซ่บคักมื้อนี้
จีกระปูวันหน้าเด้อดิ
โอ้จีกระปูอีกอยู่เที่ยงหน้ามันก็คักตัว
เอออยู่เที่ยงหน้านี่
กินจีกระปูหน้าสุปผัก สบายดีมาเด้อพี่ๆน้องๆมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะมื้อนี้เนาะอยู่เที่ยงหน้าเด้อลมพัดเย็นสบายพี่น้องเอ้ย
กินมาเบะ
อาหารอาหารอร่อยมากเนี่ยกันอยู่เว้ย
หยาม
เย็นเว้ย
มันจะว่าข้อเห็นมือพนันแน่มันจะว่า ข้อเห็นหนาคนเด้อ
เชิญจอนเกี่ยวเขาอะ
คือคือแสบเด้อ
ไปเมื่อคืนโคมเบิดก่อน
แม่สังกะซี
นี่มาจะไปสอบ
อืม
พักมังหะนี่แหละจะใช้
ทำนองเป็นนี้ก็ไม่
แต่ผู้
มาตะผู้บ่ โอ้พักมังหะมาเท่าอินบ่
อืม
พักมาหาเองบ่
ทำเป็นมึก
อืมล้วนของผมเยอะ
ถามที่มาที่ไปเนาะก่อนสิกินกระยานว่าบ่ฉีดยาเด้
อันนี้จักใหม่จัก เออ
อืมจะกระทามจนมัน
ใหม่
แม่นมาใหม่
อืม
เอาอีเนี่ย
มันละงับ
เนี่ยไหน ลงนี้
น่าจะได้ลูกที่นี่มึงลูกไล่แต่
จัก เกือบจะมา
ไปยืดในมืออย่างนี้
อืมอืมลองขึ้น
เบิ่งตัวกันมาจัก
แต่ว่ามันชุ่มเหรอ
โอ้มันเนาะ แปลกไปมากอ่ะ ปัดไหนไม่เป็นไหน โอ้ลมพัด เย็นสบายเลยช่วงเที่ยง
เรียนเรียนมาแกะ
อืม
อืมน่ะให้พ่อเบรกสด
สบายดีตอนแรกเนาะลงเกี่ยวข่าวอีกคาบแรกพี่น้อง คาบแรกนี่สามคนเนาะ ตอนสาวสองคนได้บ่หลาย ตอนแรกลงสามคนอีก อู้แดดหอนแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ คาบแรกเกี่ยวเขาสามคนพี่น้อง ถามกลางอ่าบรรยากาศที่ หอนจัดเนาะ เจ้าภาพเจ้างานเองเด้อนี่ โอ้ยแสงแดดเบิ่งพี่น้อง จะแสบประตูประตาเนาะ คนละฝั่ง คนละฝั่งคนละมุมเนาะ
เขาจะโตนั่นนี่ สองคนก็ ทำทำแรกอย่างเดียว
อืม ตอนเช้าผู้เดียวเกี่ยวก็จะแหละคอยเกี่ยวกันในเกี่ยวมันบ่เขาดึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เกี่ยวไปจนสิบเอ็ดโมง
จุดสิบเอ็ดโมงครึ่ง มาเอากลางหน้าพอดีสิบเอ็ดโมงนี่เป็นเนาะเบิ่งขอจกโมงถ่ายวิดีโอ
ทีนี้เดี๋ยวนะเขาเต็มกล่องดิที
อืม
ไล่ว่าเมืดมือตัวนี้เออไล่ว่าขาดแรงตัวนี้
อืม
ไล่ว่ามีแต่ขาดแรง
เฮ็ดเวียกเนาะ ตะเวนไก่ ที่ผาดผู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เขาหาเขาก็มีขั้นท่าน
<laughs> เจ้าของหน้ากับท่านผ่านเหลือก
โอ้แต่บางทีโอ้ มันเอาคุกมาเลย
<laughs>
นั่นแหละครับครับจะ
ไก่สิได้ออกเมื่อแล้ว ผลงานมื้อนี้กะ งานมาได้กะหลายหลายพอสมควรเนาะ เพราะว่าลงลงมือแรกอุปสรรคกะมีหลายแน่เนาะ เพื่อได้มาหอดอ่าเที่ยงหน้าก็ได้ เพื่อได้มาหอดทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้ ตามคนเกี่ยวเขาเนาะ หลอบคำ หลอบสุดท้ายเนาะ สามสาว ลาวไต
อื่นผู้เดียวคนเดียวก็แล้วอืมใครตัวนี้
ที่ว่า
ไม่ถูก เนี่ยขนาด
สำเร็จเนาะ
ย่างแล้วแล้วนะจะกับพี่ออก
มื้อนี้
ทุกให้มือโขงเลย ยางขนาดแล้ว
ภารกิจมื้อนี้ที่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ มื้อหน้า ต่อใหม่ มื้อนี้ค่ำแล้วมื้อนี้เนาะ เอาภาพบรรยากาศยามแลงเนาะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่ๆน้องๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเด้อผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชู อ่าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิป ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อพี่ๆน้องๆบ่ว่าสิว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ก็สิได้จบส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย